คบลูกแบบเพื่อนเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจเขาอะครับ
ช่วยเขาค้นหา possibility ความเป็นไปได้
เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปรู้จักพื้นที่ของเขา
ในการเลี้ยงลูกเนี่ย เราไม่สามารถกะเกณฑ์ลูกได้แน่นอนว่าจะต้องเป็นนั่นเป็นนี่ อันนี้เป็น เป็นเรื่องที่น่าจะรู้กันได้แล้วว่าศตวรรษใหม่เหตุการณ์จะเป็นเช่นนี้ แต่ตอนผมเป็นนักเรียนคุณพ่อคุณแม่กะเกณฑ์ผมให้เป็นหมอได้ อันนั้นไม่ยาก สภาพสังคมตอนนั้นเรียนเก่งต้องเป็นหมอเรื่องก็จบง่ายๆ แล้วก็เป็นหมอก็ขยับฐานะได้จริงๆเสียด้วย แต่วันนี้ เรารู้ว่ามันไม่ใช่ ไม่มีบ้านไหนกะเกณฑ์ลูกให้เป็นอะไรได้ดั่งใจแล้ว ถามว่าเพราะอะไร เหตุผลใกล้ตัวที่สุดก็คือเพราะ ไอ ที เด็กเห็นโลกแล้ว เด็กรู้ว่าโลกไม่ได้มีแค่หมอและวิศวะ มีอีก สองหมื่น อาชีพให้เขาเลือก แล้วก็ สองหมื่น อาชีพนั้นอยู่ในเน็ตอีกต่างหาก มิได้อยู่ในมหาวิทยาลัยประเทศไทย ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะกะเกณฑ์ลูกทำนองนี้ไม่ได้ต่อไปละ เรื่องมันผ่านมา สี่สิบ ปีละ
สิ่งสำคัญที่ทำให้เราเข้าถึงสิ่งนั้นก็คือการรับฟังกัน การรับฟังแบบไม่ตัดสิน อย่าเพิ่งรีบไปตัดสินว่าสิ่งที่ลูกจะเลือกแล้วมันทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ย เช่นอยู่ดีๆจะไปเป็นยูทูบเบอร์แทนที่เรารู้สึกว่าอยากเป็นหมอน่าจะมั่นคงอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกสั่นไหว แต่สำคัญเลยเนี่ยคือเราต้องเราต้องรับฟังนะคะ เราก็ไม่ตัดสินมันว่ามันดี มันไม่ดี มันเหมาะ มันไม่เหมาะ โดยใช้ตัวเรา
คือเมื่อเราไม่ตั้งตัวว่าฉันรู้ดีกว่าเธอทุกเรื่องเนี่ยมันจะมีเรื่องให้ได้แลกเปลี่ยนกันนะฮะและ การที่เรากล้าที่จะถามเขาในเรื่องที่เราไม่รู้จริงๆโดยไม่ต้องกลัวเสียฟอร์มเมื่อเราวางตัวกับเขาเช่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีความมั่นใจ มีความไว้ใจ มีความกล้าที่จะถามเราในเรื่องที่เขาไม่รู้เช่นเดียวกันคือเราวางตัวกับเขาอย่างไรเขาก็จะวางตัวแบบเดียวกันกลับมากับเรานะฮะ
จริงๆแล้วสิ่งที่เรากลัวก็คือเรากลัวสิ่งที่เราไม่รู้จริงๆเรากลัวตรงที่เราไม่สามารถที่จะ ดูแลเขา ได้นั่นหมายความว่าเดี๋ยวรวมถึงเรื่องเรื่องเลือกอาชีพเมื่อกี้นี้ด้วยพ่อเป็นหมออยากให้ลูกเป็นหมอเพราะว่าฉันเป็นหมอและฉันรู้เป็นหมอทำยังไงแต่ถ้าเธอจะเป็น artist ฉันไม่เคยเป็น artist ฉันไม่รู้ว่าจะจัดการกับปัญหา การผสมสีไม่ได้นี้อย่างไร